วันนี้พา มาดูถึง วิธีการตัดแต่งกิ่งนะครับแล้วก็ เมื่อไหร่นะครับที่ควรจะตัดแต่งกิ่ง ภายใน ของต้นทุเรียนนะครับ ก่อนที่เราจะตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ ก็ เพื่อความสะดวก ในการจัดการนะครับก็ ควรจะตัดหญ้านะครับ รอบๆทรง ต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็ เดินปุ๋ย สูตร สิบห้า สิบห้า นะครับในช่วง ที่เราตัดหญ้าออกไปแล้วนะครับ ก่อนการตัดแต่งกิ่ง สัก สิบห้า วันนะครับ เพื่อกระตุ้น การแตกใบนะครับเพราะว่าการตัดแต่งกิ่งที่ผมทำมานะครับ ก็ตัดออกค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราไม่ เสริมอาหารให้เขานะครับก็อาจจะชะงัก การเจริญเติบโตได้ ก็วันนี้ ถึงเวลานะครับที่จะต้องแต่งกิ่งภายในนะครับ ก็สังเกตเลยนะครับว่าภายใน ของ ทรงพุ่มนะครับจะมีแขนง แตกออกมา เยอะแยะเลยนะครับ ก็จำเป็นจะต้องตัดออกนะครับเพราะว่า พวกแขนงเหล่านี้นะครับจะ มา แย่งอาหารนะครับ อีกทั้งทำให้ พวกแมลงอะไรเข้ามา หลบอาศัยนะครับ ก็วันนี้จะเลือกตัดแต่งกิ่งแขนงแล้วก็ กิ่ง เล็กๆนะครับของ ภายภายใน กิ่งนะครับ ภายในกิ่งข้าง แล้วก็จะเล็มขึ้นไป ถึงเรือนยอดนะครับ ก็ ด้วยน้ำหนักตัว ของผมนะครับซึ่งไม่ได้ เยอะมากนะครับก็หนักห้าสิบห้านะครับ ก็สามารถ ปีนขึ้นไปบนต้นนะครับ แต่งกิ่งได้นะครับ ก็เห็นได้ว่า กิ่งยังเยอะมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่ผม รู้สึกเสียดายนะครับ แต่ก็ต้อง คำนึงถึงการ ไว้ลูกแล้วก็ ป้องกัน การเกิดของโรค เชื้อราแมลงนะครับ ก็ต้องแต่งให้โปร่ง แล้วก็เท่าที่ทำมานะครับการแต่งกิ่ง จะช่วยในเรื่องของ การแตก การเติบโตนะครับ ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับหลังจากตัดแต่งกิ่งไปแล้ว ทุเรียนของเราจะ ดูสวยงามขึ้นไหมนะครับ ก็ ติดตามกันเลยนะครับ ก็การแต่งกิ่งนะครับก็ไม่ควรตัดเข้าไป ชิดมากเกินไปนะครับ ให้เว้น ออกมาสัก ครึ่งเซนก็ได้นะครับ ก็เล็มไปทั้งหมดเลยนะครับ ทุกๆครั้งนะครับที่มีการเดินปุ๋ยไว้นะครับ ก็จะมีแขนง แตกออกมามากนะครับ เนื่องจากว่า ทุเรียน เขาได้รับปุ๋ย ก็เล็มออกไปทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะ เห็นชัดๆขึ้นมานะครับว่า กิ่ง แขนงที่เราตัดออกไปนะครับ ครับสำหรับกิ่งนี้นะครับ อาจจะเห็นได้ว่า กิ่ง กิ่งแขนงนะครับเขา ทิ้งตัวลงมานะครับแล้วก็ ดูใหญ่นะครับมากดกิ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับ กิ่งนี้จำเป็นจะต้องตัดทิ้งออกนะครับ ก็ยังจะมีกิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เขายัง สามารถสังเคราะห์แสงนะครับได้ เราก็เล็มกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับออก เดี๋ยวโอกาสหน้า ก็คง มาเลือก ตัดออกนะครับอีกสักรอบหนึ่ง นะครับกิ่งที่เขาอยู่ ห้อยห้อยลงไปนะครับก็ ตัดออกได้เลยนะครับ กิ่งเล็กๆนะครับ พยายามตัดออกนะครับ เพราะว่า เขาแย่งอาหารนะครับ แล้วก็ ไม่เป็นประโยชน์นะครับ กิ่งเล็กกิ่งที่ห้อยลงนะครับ เริ่มโล่งขึ้นแล้วนะครับ ภายในกิ่ง ก็จะมีกิ่งเล็กๆนะครับ ก็เลือกตัดออกได้นะครับ ให้มีช่องว่างของ กิ่งแขนงนะครับ การแต่งกิ่งนะครับก็ แต่งเรื่อยๆนะครับไม่ต้องแต่งหนัก ภายใน ครั้งเดียวนะครับ เพราะยังมีโอกาสที่ เขายัง สามารถ สังเคราะห์แสงนะครับ ช่วย ให้ทุเรียนนะครับ ค่อยๆเจริญเติบโตนะครับ ก็เล็มหมดเลยนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับก็เอาออก ให้เกลี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้เขา แตกออกไปนะครับแล้วก็ มีกิ่งแขนงครับผมไว้นะครับกิ่งนี้ อาจจะยังไม่ต้องตัดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกิ่งเล็กๆนะครับ กิ่งเล็กๆแบบนี้นะครับก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเล็กนะครับซ้อนกันนะครับ ตรงนี้ก็ตัดให้มัน เกิดช่องว่างนะครับ เลือกเอากิ่งที่ดีที่สุดไว้นะครับ ก็ เอาไว้ ค่อยโอกาสหน้านะครับต้อง แต่งออกอีกนะครับพอต้นเขาโตขึ้นกิ่งเขาก็จะเยอะขึ้นนะครับ ครับก็ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กิ่งเล็กๆแขนงนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ทิ้งช่วงในการตัดแต่งกิ่งภายในไป ร่วมๆสามเดือนนะครับ ก็มาดูนะครับว่าภายในทรงพุ่มนะครับ ก็ดูโล่งสะอาดตาเลยนะครับ อาจจะมี กิ่งที่ซ้อนชิดติดกันนะครับก็ ผมยังเสียดายนะครับก็ยังจะเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ อย่างเช่นสองกิ่งนี้นะครับ ก็อยู่ใน แนวเดียวกันนะครับยังซ้อนกันอยู่นะครับ ก็ยัง <laughs> รู้สึกเสียดายนะครับ แต่ก็ คิดว่าจะต้องตัด กิ่งด้านล่างออกนะครับ เพราะว่าดูแล้ว กิ่งด้านบนนะครับใหญ่กว่าแล้วก็ สมบูรณ์กว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนนะครับที่ เสียดายมากเสียดายน้อยนะครับ แต่ เท่าที่ ติดตาม พี่ๆหลายคนมานะครับ ในการตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะครับก็ อย่าเสียดายนะครับ เพราะว่าถ้าเสียดายก็ กิ่งเขาจะเล็กนะครับแล้วก็ เป็นการ แย่งปุ๋ย โดยเปล่าประโยชน์นะครับ ก็ เมื่อสักครู่นะครับผมปีน ขึ้นไปตัด พวกกิ่งข้างด้านบนนะครับแล้วก็ ริดกิ่ง แขนงเล็กๆนะครับออก ก็หลังจากนี้ก็ อาจจะต้องเดินปุ๋ยสูตรเสมอให้เขาหน่อยนะครับเพื่อกระตุ้นการ แตกยอดแตกใบนะครับ ก็ประโยชน์ของการตัดแต่งกิ่ง ที่ได้นะครับ หนึ่ง ช่วย ทำให้ ทรงพุ่ม สวยงามแล้วก็ ป้องกันการเกิด พวกเชื้อราแล้วก็พวกแมลงนะครับที่จะมา หลบอาศัยภายใน ของต้นทุเรียน เพราะการที่เราไว้ ใบเยอะเกินไปแล้วก็ กิ่งแขนงภายในเยอะนะครับ เกิดความเย็นแล้วก็ พวกแมลงพวกเชื้อรานะครับก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็ต้อง ดูแลตรงนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ทุเรียนหมอนทอง สามปีสิบเดือนแล้วนะครับ ก็คิดว่าปีหน้านะครับ น่าจะ ติดดอก บ้างนะครับ ก็ดูแลกันแบบ พื้นๆทั่วไปนะครับก็ พวกขี้ไก่ เก่าบ้างนะครับแล้วก็เป็นพวกเคมี สูตรเสมอนะครับ ก็เชื้อโรง พวกยาเชื้อราอะไรผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกสักต้นสองต้นนะครับ หลังจากที่ ได้แต่งกิ่งไปก่อนหน้านี้นะครับ ต้นนี้นะครับกิ่ง กิ่งตรงนี้เน่าไปนะครับ เนื่องจากน้ำท่วมนะครับ อ่านี่พี่เพื่อนๆดูไว้เลยนะครับผมก็ เพิ่งเจอนะครับพวกมดพวกอะไรนะครับเข้ามาอยู่ตรง กิ่งที่เรา ได้ตัดออกไปนะครับ ก็ต้องดูเรื่องพวกหนอนพวกอะไรด้วยนะครับ ก็ต้นต้นนี้นะครับผมได้ตัดยอดไป หนึ่งครั้งนะครับช่วงที่เขาอายุประมาณสักสองปีนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ไว้ กิ่งข้างนะครับที่ สมบูรณ์ที่สุดนะครับเป็น เป็นยอดให้เขา แทนที่ไปนะครับ ตอนนี้ก็ สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ ก็ อันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม มีเทคนิคอะไรอีก จะนำ มาลงอีกนะครับผม ก็สวัสดีครับ